เส้ถังมินิมอลพร้อมแพ็กเกจไปตองเพิ่มความน่ารักใช้กุ้งตัวเล็กอร่อยเข้าเนื้อราคาซื้องา่าย วันนี้ตาจะตับกะเพราคะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะนำไปทอดและราดนมข้นจืดนะคะเพื่อเพิ่มความหอมฉ่ำค่ะเราก็จะใช้เนยนะคะจะสติกามรระเร็งสองช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็นมข้นนะคะนมข้นจืดะคะ่ะในกระบวนกริสเขาสองช้อนค่ะน้ำมันหอยน้ำปลาและรสดีนะคะเอ่อผงปาปริก้าอีก50กรัมนะคะเติมน้ำนิดหน่อยให้ได้ซอสค่ะ,คะแล้วก็พวกทะเลลวก,กต่างๆกุ้งมึกหอยโหลาคาออริกาโนกะเพนะคะ อันนี้ใช้กุ้งตัวเล็กนะคะเพื่อทําแบบมินงม้อไซส์เล็กราคาน่ารักซื้อง่ายเข้าเนื้อค่ะัต้น59บาทก็ขายได้ตัวอย่างแพคเกจใบตองนะคะสําหรับหอ่ออันนี้ตายใช้แก้ว32ออนตัดครึ่งนะคะเพื่อเป็นแบบเราก็ห่อรวบมาแล้วก็รวบด้านข้างนะคะทําแบบเดียวกันทั้ง2แบบค่ะเพื่อสามารถปรับเป็นถ้วยนะคะแบบที่มีก้นแล้วก็แบบใช้ฝาโดมเบอร์116ม MM มนะคะสามารถปิดได้นะคะแบบนี้ค่ะจะได้ ก้นจะได้ไม่รัว<ช>่วนะคะใช้เตยคาดนะคะเพิ่มความสวยงามได้นะคะเป็นหูหิ้วนะคะต้องคาดลงไปถึงตัวก้นกระทงด้วยนะคะแล้วก็ปรับดูนะคะให้แบบแน่นแล้วก็พอหิ้วได้แบบนี้ค่ะ ุ้งถังมินิมอลพร้อมแพ็กเกจใบตองเพิ่มความน่ารักใช้กุ้งตัวเล็กอร่อยเข้าเนื้อราคาซื้องา่ายวันนี้ตจาแบบสับสโทษนะคะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะนำไปทอดและราดนมข้นจืดนะคะเพื่อเพิ่มความหอมฉ่าค่ะ เราก็จะใช้เนยน,นะคะ70กรัมกระเทียม2ช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็นมข้นนะคะนมข้นจืดคะ่ะในกระบวยพรบิดขาวก็2ช้อนค่ะน้ำมันหอยน้ำปลาและรสดีนะคะเอ,อ่อผงปาปริก้าอีก50กรัมนะคะเติมน้ำน,นิดหน่อยให้ได้ซอสค่ะแล้วก็พวกทะเลลวกต่างๆกุๆ้งหมึกหอยโลรคาออริจินอลข้าวโพดนะคะอันนี้ใช้กุ้งตัวน็กนะคะเพื่อทำแบบมินิมอลไซส์เล็กราคาน่ารักซื้อง่ายเข้าเนื้อค่ะ<ม>ต้น59บาทก็ขายได้ตัวอย่างแพ็กเกจใบตองนะคะสำหรับห่ออันนี้ต่ายใช้แก้ว32ออน ตัดครึ่งนะคะเพื่อเป็นแบบเราก็ห่อรวบมาแล้วก็รวบด้านข้างนะคะทําแบบเดียวกันทั้ง2แบบค่ะเพื่อสามารถปรับเป็นถ้วยนะคะแบบที่มีก้นแล้วก็แบบใช้ฝาโดมเบอร,ร์ 116mm นะคะสามารถปิดได้นะคะแบบนี้ค่ะจะได้ก้นจะได้ไม่รั่วะะใช้ปเายคาดนะคะเพิ่มความสวยงามได้นะคะเป็นหูหิ้วนะคะต้องคาดลงไปถึงตัวก้นก,กระถงด้วยนะคะแล้วก็ปรับดูนะคะให้แบบแน่นแล้วก็พอหิ้วได้แบบนี้ค่ะ